EP ที่สิบเอ็ดครับผมสำหรับอายุสามสิบเอ็ดหนึ่งวันทำอะไรบ้างครับผม วันนี้โชคพาน้องแทนคุณนะผมมารดน้ำแปลงผักที่เราปลูกนะครับ บรรยากาศดีมากครับเช้านี้ ลมเย็นๆใช่ไหมลูก ลมเย็นไหมวันนี้ คุณชอบไหมครับ ชอบไหมลูกโอ้โหเสียงไก่เหรอ ไก่อยู่ไหน เสียงโอ้ไก่อยู่นู่น อ่า อันนี้เป็นผักบุ้งนะผม ตอนนี้กำลังงอกดีเลยนะครับ อ่าอ่า ผักบุ้งแปลงที่หนึ่งงอกแล้วนะครับ ขึ้นมาเพียบเลย อ่า แปลงที่สองที่เราปลูกนะผมเป็น อ่า ผักชีแล้วก็ผักชีลาว ตอนนี้เริ่มเริ่มออกแล้วอ่า เนี่ย เริ่มเริ่มออกละเพียบเลยเบี้ยขึ้นเพียบเลยครับ ผักชีผักชีลาวนะครับ ส่วนแปลงที่สามแปลงนี้ แปลงนี้นี่เป็นคะน้า เป็นคะน้ายอดนะครับ นี่เพียบเลยโอ้ขึ้นเพียบครับผมขึ้นดีมากคะน้าโอ้มะเขือม่วงกำลัง อ่าน่าเอาไปจิ้มน้ำพริกเลยครับกำลังดีเลยครับผมมะเขือม่วงแทนคุณรดต้นไม้เหรอครับ ลูก ใช่ไหมรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมครับ คุณชอบไหมลูก ชอบไหม รักพ่อไหม
แล้วก็
รักพ่อ อ่า พี่คุณครับ อันนี้ต้นอะไรลูกมะม่วงเหรอมะม่วง อ่ะต้นไหนต้นไหนอีก <laughs> ไม่ใส่รองเท้า <laughs> เปื้อนไหมเปื้อนเหรอ กิ้งกือไปยัง กิ้งกือไปยังลูก คุณฉีดกิ้งกือเหรอ ไหนอยู่ไหนกิ้งกืออยู่ไหน
โอเค
อยู่ไหน โอ้
แจ้แจ้พร้อมตีครับ พร้อมเดิมพัน
กิโลครับนี่
สองสองโลสองโลสี่
โอเคครับผมใครมีสองโลสี่เข้ามาได้เลยนะ
เออ เออใคร เออใครมีสองโลสี่
กำลังเปี้ยเลย
เออกำลังพร้อมเลย
โอ
พร้อมตีได้เออ
พร้อมเลยโอเคครับผม
เดิมพันเดิมพันว่าค่อยคุยกันทีหลัง
โอเค
เท่าไหร่ก็ได้
โอเค ตัวนี้นะครับ โอ้ ของแท้นี่
ของแท้ของแท้
อืม เสียงเครื่องบินเหรอลูก ไหนก้านมะพร้าวอยู่ไหนครับอันไหน ไหนดู ไหนพ่อดูดิ อันนี้อะไรอะก้านมะพร้าวเหรอ
เจ้าจ๋าตามหมอจอย
หักหมดเลยเหรอ โอ้โห
เน็
อืม โอ้คุณเอาเสื้อเช็ดด้วย
น้องโก้
อืม อืม เปียกไหมลูก พอแล้วเอายัง
เปลี่ยนฟันไปลูกไป ไปอาบน้ำก่อน เช้าเช้าๆมาอาบน้ำล้างปากเนี่ยโอ้ย
คนในบ้านลูก
เอาไม้มา
โอ้เอาไม้มาแล้ว เอาไม้มาแล้วนาน
เอาไม้มาที่ไม่ไปอาบน้ำ
ใครไม่อาบน้ำโดนแน่
เอาคุณมา หาย่าเออไป
คุณคุณแปรงฟันยัง
ได้แล้ว
แปรงฟันแล้วนะ ไม่มีหนอนเนาะ
คุณ
วันนี้หนอนมันอยู่ที่ขวดนมอ่ะ หนูไม่หนูดูดกล่องเอานะ
ไม่กินวันนี้เอาขวดนมเก็บเลยดูดกล่อง
ให้ให้ปู่เอาออกหมดเลยนะ
โอเคไหมลูก
โอเคไหม
โอเคครับ
เมื่อกี้อะหนอนใครดูดขวดหนอนมันออกมาน่ากลัวเนาะ
เริ่มวันนี้เลย
ไปแปรงฟันนะลูก
ไป
ถ้าไม่แปรงฟันมีหนอนนะ
ไปลูก
ไปแปรงฟันไป
ไป อาบน้ำเลย
อาบน้ำน้องอาบแล้วไป เออหนอนใน
อืมมี
เออ
ปากไป
หนอน
เออ
เออเออ